ส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะคปป.ภาคเก้าสงขลานะคะเขาก็ลุยพื้นที่อำเภอจะนะค่ะเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์แผนกรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคลตะกาฟุลแบบ micro insurance ขยายความคุ้มครองภัยก่อการร้ายค่ะ วาเทพันตรียุทธนาเจ้าดูรีนายอำเภอจะนะนะคะเป็นประธานเปิดการอบรมโครงการหนึ่งภาคหนึ่งผลิตภัณฑ์กรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคลตะกาฟุลแบบ micro insurance ขยายความคุ้มครองภัยก่อการร้ายณที่ว่าการอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นโครงการที่ทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยภาคเก้าสงขลาหรือว่าคปภ.ภาคเก้าสงขลานะคะจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจด้านการประกันภัยให้กับประชาชนในท้องถิ่นได้เข้าถึงระบบประกันภัยที่ตรงความต้องการของคนในพื้นที่สามารถบริหารความเสี่ยงได้อย่างเหมาะสมค่ะโดยมีผู้นำชุมชนผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นและก็ประชาชนในพื้นที่เข้ารวมสำนักงานคปภ.ภาคเก้าสงขลานะคะได้มีการคัดเลือกประกันภัยตะกาฟุลซึ่งเป็นกรมธรรม์หรือว่าสัญญาที่ถูกต้องและก็สอดคล้องกับหลักศาสนาอิสลามรวมทั้งความเสี่ยงในพื้นที่เพราะว่านอกจากจะคุ้มครองถึงความเสียหายอันเกิดจากอุบัติเหตุและก็ฆาตกรรมแล้วนะคะก็ยังเพิ่มความคุ้มครองความเสียหายที่เกิดจากภัยความไม่สงบอื่นๆอีกด้วยอีกทางยังเป็นเบี้ยประกันภัยหรือว่าเงินสมทบต่อปีมีจำนวนน้อยก็เพื่อให้ประชาชนชาวมุสลิมรวมทั้งประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถทำประกันภัยได้อย่างทั่วถึงและก็ใช้การประกันภัยเป็นเครื่องมือหรือว่าทางเลือกหนึ่งในการบริหารความเสี่ยงในชีวิตประจำวันค่ะ
ด้านนางวงเดือนอัตตาโสพลวัฒนาผู้อำนวยการภาคอาวุโสสำนักงานคปภ.ภาคเก้าสงขลาเปิดเผยว่าในปีนี้กับทางคปภ.ได้มีการลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์กรมธรรม์ดังกล่าวอย่างต่อเนื่องโดยครั้งที่ผ่านมากับลงพื้นที่ไปยังอำเภอนาทวีซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่และหลังจากนี้กับจะมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนใต้ผู้สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานคปภ.ทุกจังหวัดหรือโทรสายด่วนคปภ.หนึ่งหนึ่งแปดหกนะครับทางนี้แผ่นกรมธรรม์ พี เอ สามหกห้าก็แผ่นนี้ก็มีจำนวนสองแผ่นด้วยกันนะครับประกอบด้วยแผ่นสี่สี่เก้า สี่ร้อยสี่สิบเก้าบาทต่อคนต่อปีและแผ่นห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อคนต่อปีนะครับในจำนวนรับประกันสูงสุด หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ
เผยแพร่ประชาสัมพันธ์กรมธรรม์นี้ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ในภาคใต้ โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างนะคะ แล้วก็เผยแพร่ทางสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์ ทั้งเพจทั้ง เฟซบุ๊ก ทั้ง สื่อโซเชียลทั้งหมดเลย เราพยายามจะให้ประชาชนเนี่ยมีการรับรู้ประกันภัย ตะกาฟุลให้มากที่สุดค่ะ ประกันภัยตะกาฟุลเนี่ยเราดูแล้วว่าประชาชนในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยมีความเสี่ยงในเรื่องอาจจะบางครั้งบางพื้นที่เนี่ยความไม่สงบในพื้นที่ยังมีอยู่กรมธรรม์ประกันภัยตะกาฟุลเนี่ยเป็นเป็นกรมธรรม์ที่ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลามแต่ประชาชนทั่วไปทั้งประเทศไทยทำได้หมดค่ะเพราะว่าเป็นกรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุที่คุ้มครองการเกิดเหตุทั่วๆไปรวมทั้งภัยความไม่สงบด้วย ทุกคนทำได้หมดค่ะ